มาถึงช่วงคิดได้ไง
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิโรก
เดี๋ยว
อะไร
นี่คุณบอลครับไปอารมณ์ดีที่ไหนมาถึงมายืนร้องเพลงอยู่เนี่ยครับผม
แหมอาเจี๊ยบครับนี่คือชื่อเต็มๆของกรุงเทพมหานครนี่ถ้าเขาไม่นำมาแต่งเพลงนะผมคงจำไม่ได้นะครับเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นวิธีที่ทำให้คนจดจำได้ง่ายด้วยวรรณศิลป์น่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราจะไปพบกับครูภูมิปัญญาไทยนะครับด้านภาษาและวรรณกรรมกัน
ช่วงคิดได้ไง
วรรณศิลป์คือศิลปะในการใช้ภาษาที่นำมาใช้ในการประพันธ์ให้มีความงามของภาษาที่น่าจดจำวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับครูสาธร ดิษฐสุวรรณครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ 5 จากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาผู้มีความเชี่ยวชาญด้านภาษาไทยและวรรณกรรมโดยเฉพาะวรรณกรรมแห่งลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาจนได้รับฉายาว่านักปราชญ์จากคาบสมุทรสทิงพระภาษาและวรรณกรรมมีคุณค่ายังไงบ้างคะ
อย่างแรกที่สุดก็คือใช้สื่อสารภาษาและวรรณกรรมถ้าจะพูดถึงวรรณกรรมช่วยถ่ายทอดให้กับผู้อ่านเกิดความคิดต่างๆมากมายแม้แต่บันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมล้วนแต่อาศัยภาษาทั้งสิ้น
ครูได้นำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ยังไงบ้างแล้วก็ตรงนี้สร้างประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ได้คิดฉันทลักษณ์ใหม่ขึ้นจำนวน2ชนิดคูขุดการตนะฉัน23กาบปากาคูขุด14คำว่าคูขุดก็คือสถานที่ที่เกิดกาบนี้ขึ้นมาครั้งแรกก็เลยมาคิดว่าน่าจะคิดฉันทลักษณ์ใหม่เพื่อเด็กๆได้มีตัวเลือกพอมีของใหม่ปั๊บเด็กเขาก็จะตื่นเต้นลักษณะเด่นก็คือจำนวนพยางค์ที่ใช้ในหนึ่งบทจะมีทั้งหมด23พยางค์คุณค่าก็คือคนที่สนใจด้านวรรณกรรมได้นำไปเขียนแทนที่จะมีของเดิมเอาของใหม่ไปเขียนด้วยถ้าจะเขียนชมธรรมชาติให้เกิดสุนทรียรสก็เขียนได้ยกตัวอย่างเช่นทะเลสาบคูขุดกานะตะฉัน23อิแล่แต่นั้นไอ้ไรเว้ยเว้ยอยู่แต่กอหญ้า นกหรือว่าปลากระดุกกระดิกจนน้ำคุงอีแล่แต่นั้นล่าโพโตต้นเตียเตียขอมตุง ใบสะบัดยุงขยับขยายซ้ายใบบาง
อยากให้ครูพูดถึงฉายาที่ได้รับนะคะ
ฉายา นักปราชญ์จากคาบสมุทรสทิงพระอาจจะเป็นเพราะว่าการตีเขามองว่าผมให้ความสนใจเรื่องราวบนคาบสมุทรสทิงพระตรงนี้จะมีอะไรที่หลากหลายมากและทุกเรื่องเป็นสิ่งที่น่าสนใจทั้งสิ้นผมได้ทุ่มเทเวลาให้กับเรื่องราวที่บนคาบสมุทรสทิงพระนี้ไม่น้อยกว่า40 ปี
ครูมีวิธีการถ่ายทอดความรู้ยังไงคะ
สิ่งแรกก็คือให้ลูกศิษย์มีความเชื่อมั่นในตัวครูก่อนว่าครูเขียนได้แต่ถ้าเรามีลูกเล่นเช่น1เขียนให้ดู2มีตัวอย่างดีๆมาให้เห็นนะครับเด็กก็จะทึ่งทีนี้ประการต่อไปก็วรรณกรรมบ้านเราครับยกตัวอย่างเช่นไอ้ไรยูเลในย่างแต่ใบไม้ดอกแปลเป็นภาษาไทยมาตรฐานว่าอะไรเอ่ยอยู่ในทะเลในมีแต่ใบไม่มีดอกและสุดท้ายก็ ตอบได้ว่าคือเรือใบ ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เราต้องการ ว่าการคมนาคมสัญจรในอดีตเมื่อประมาณ 70-80 ปีที่แล้วครับอาศัยการใช้เรือก็ออกมาเป็นนิทานพื้นบ้านออกมาเป็นตำนาน เหล่านี้คือเป็นสิ่งที่เขาควรจะรู้นี่คือเป้าหมายในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานี้
หนูมีความรู้สึกรักและชอบการเขียนกลอน เพราะหนูเห็นว่าการเขียนกลอนมีประโยชน์หลายอย่างทำให้เราได้พัฒนาความคิดพัฒนาฝีมือ หากเราเขียนอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถทำให้เราเขียนได้ดีขึ้นค่ะ
ใช้ภาษาสื่อสาร สรรงานศิลป์ อารมณ์รินหยดย้อยล่องลอยไหล ปรุงปัญญาหลายหลากจากหัวใจ คิดได้ไงมวลมิตร พึงติดตาม
เป็นบทกลอนที่ไพเราะและมีความหมายนะคะ ซึ่งครูสาธรกรุณาแต่งขึ้นเป็นพิเศษสำหรับช่วงคิดได้ไงของเราค่ะโซบีก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่นชอบในความไพเราะของการใช้ภาษา วันนี้โชคดีมากๆเลยล่ะค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาเรียนรู้กับครูสาธรและยังได้ข้อคิดดีๆ ในการใช้ภาษาอย่างสร้างสรรค์อีกด้วยล่ะค่ะ คิดได้ไง มวลมิตร พึงติดตาม
สร้างเสริมการเรียนรู้โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
เยี่ยมยอดเลย
เรียกว่าภาษาไทยเรามีคุณค่านะฮะเราจงภาคภูมิใจที่เรามีภาษาเป็นของตนเอง
ถูกต้อง
และที่สำคัญนะครับ เราควรใช้ภาษาให้ถูกต้องและสร้างสรรค์ครับ
ครับผมครูสาธรก็ยินดีถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดที่มีนะครับ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย คุณผู้ชมที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อไปตามหมายเลขนี้ได้เลยครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วเนี่ย
สนุกตั้งแต่ต้นรายการเลยนะ